การกีฬาแห่งประเทศไทยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เดินหน้ายกระดับมาตรฐานวงการกีฬานะคะจัดงานแถลงข่าว Golden Fly Series Phuket นะคะ 2021 การแข่งขันกรีฑาประเภทลานนะคะเก็บสถิติโลกในประเทศไทย ครั้งแรกในทวีปเอเชีย เพื่อสร้างความตระหนักรู้ให้แก่ประชาชน แล้วก็เปิดโอกาสให้กับทุกคนนะคะได้สัมผัสกับการแข่งขันกีฬาอย่างใกล้ชิด และก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับชาวต่างชาตินะคะที่จะเดินทางมาร่วมลงทุน ได้เห็นถึงศักยภาพแล้วก็ความพร้อมของประเทศ เพื่อตอบสนองนโยบายนะคะให้กีฬาช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทย ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ของโควิด -19 ผ่านระบบออนไลน์ไปเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมา นำโดยดร.ก้องศักดิ์ ยอดมณีนะคะผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย ร่วมด้วยพลตำรวจตรีสุรพงษ์ อริยะมงคลนะคะอุปนายกและเลขาธิการสมาคมกีฬากีฬาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์โดยมีกำหนดการจัดงานนะคะในระหว่างวันที่ 3-5 ธันวาคมนี้ณหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ต
การแข่งขัน Golden Fly Series นะครับเป็นรายการแข่งขันกรีฑาระดับโลกนะครับเป็นรายการที่เป็นระดับอินเตอร์และก็มีการแข่งขันในยุโรปนะครับและก็หลายประเทศนอกประเทศไทยนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นการแข่งขันครั้งแรกในประเทศไทย และก็เป็นครั้งแรกของทวีปเอเชียด้วยนะครับในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเราก็จะ เป็นเรื่องของการดำเนินนโยบายนะครับของภาครัฐที่จะเปิด ในการเปิดประเทศนะครับสนองนโยบายในเรื่องของโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับเพราะว่าโครงการนี้เนี่ยนอกจากมีวัตถุประสงค์ในการส่งเสริมในเรื่องของกีฬากรีฑาโดยเฉพาะเรื่องของการกระโดดไกลและกระโดดค้ำถ่อแล้วนะก็ยังมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะเราจะเห็นว่าการแข่งขันนี้ผสมผสานนะครับระหว่างเรื่องของมาตรฐานระดับโลกในการแข่งขันกรีฑาเข้ากับเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับจะเห็นว่าในต่างประเทศเนี่ยรายการ Golden Fly Series เนี่ยก็จะเลือกไปจัดการแข่งขันในประเทศที่หรือว่าเมืองนะครับที่มีความสวยงามนะครับเป็นที่สนใจของทั่วโลก เราเลือกจัดการแข่งขันที่ภูเก็ตนะครับซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ดีที่สุดของโลกแห่งหนึ่งครับคือปัจจุบันนะครับต้องยอมรับนะครับว่ากรีฑาเนี่ยเป็น กีฬาเก่าแก่นะครับแล้วก็เป็นกีฬาหลักในกรีฑาการแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ทุกครั้งนะครับมีการแข่งขันมาเป็นร้อยปีแล้วนะในประเทศไทยเองกรีฑาเนี่ยเป็นที่นิยมนะครับแล้วก็ เป็นที่เรียกว่าเป็นกีฬาที่เข้าถึงได้ง่ายเข้าใจง่ายนะครับแต่ปัจจุบันต้องยอมรับนะครับว่าจำนวนนักกีฬาที่เล่นกระโดดไกลนะครับแล้วก็กระโดดค้ำถ่อในประเทศไทยยังมีจำนวนไม่มากนักการจัดการแข่งขันครั้งนี้เจตนาหนึ่งก็คือว่าเราจะกระตุ้นนะครับสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กเยาวชนได้หันมาเล่นกรีฑาประเภทนี้มากขึ้นแล้วก็สร้างเด็กเยาวชนให้ก้าวขึ้นไปสู่ระดับโลกให้ได้ครับครับก็ผมหวังนะครับว่า Golden Fly Series จะเป็นรายการที่สร้างกระแสการแข่งขันกรีฑาเป็นรายการที่สร้างกระแสการออกกำลังกายสร้างกระแสในการเล่นกีฬากรีฑาโดยเฉพาะกีฬาประเภทลานนะครับซึ่งประเทศไทยเรามีศักยภาพสูงเรามีนักกีฬานะครับที่มีความพร้อมแต่ว่ายังขาดโอกาสและก็ขาดเรื่องของประสบการณ์ต่างๆนะครับก็เชื่อว่าการจัด Golden Fly Series จะเป็นการจุดประกายนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะครับแล้วก็แผนในระยะยาวนั้นเราก็ตั้งเป้านะครับว่าต่อไปนักกีฬาของเราจะต้องแข่งขันในระดับนานาชาติสามารถที่จะชิงชัยเหรียญทองทั้งในระดับซีเกมเอเชียนเกมและก็โอลิมปิกเกมรวมถึงเรื่องของการต่อยอดนะครับในการเป็นนักกีฬาอาชีพได้ในอนาคตครับ
ก็ในเรื่องความพร้อมที่ผมเรียนไปเมื่อกี้นะครับว่า เรามีความพร้อมหลักๆอยู่ 30 ประการนะครับหนึ่งในเรื่องของนักกีฬาอย่างที่ว่าพูดนะครับเรามีนักกีฬาชั้นนำจากทั่วโลกเข้ามาอันนี้เราต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของการต้อนรับในเรื่องของการอยู่อาศัยในเรื่องของการฝึกซ้อมของนักกีฬาเหล่านี้ให้มีความพร้อมสมบูรณ์ที่สุดนะครับความพร้อมอย่างที่สองก็คือเรื่องของบุคลากรที่จะเข้ามาในช่วยเรื่องการดำเนินการจัดการแข่งขันซึ่งการแข่งขันครั้งนี้เป็นการแข่งขันระดับโลกก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมของบุคลากรที่มีประสบการณ์ที่มีความรู้ในเรื่องของการแข่งขันกรีฑาทั้งประเภท กระโดดไกลและก็ค้ำถ่ออันนี้ก็ต้องเตรียมความพร้อมในส่วนนี้ เรื่องต่อไปก็คือเรื่องของสถานที่อันนี้ยืนยันนะครับว่าสถานที่เนื่องจากเป็นการแข่งขันระดับโลกเนี่ยเรานำอุปกรณ์ นำเข้ามาจากต่างประเทศเพราะต้องเป็นอุปกรณ์ที่มีมาตรฐานสูงเราก็เตรียมความพร้อมวันนี้อุปกรณ์ได้เข้ามาอยู่ในประเทศไทยแล้วนะครับรอเพียงการติดตั้งทดสอบระบบ สุดท้ายเรื่องของการสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับให้เข้ามามีส่วนร่วมเข้ามา เพิ่มพูนประสบการณ์ให้กับนักกีฬาของเราและอย่างที่สำคัญที่สุดการต่อยอดก็คือในครั้งนี้เรามีการสัมมนาเรามีการเวิร์กช็อปนะครับเพื่อจะต่อยอดเพื่อการเพิ่มโอกาสให้กับนักกีฬาและบุคลากรของประเทศไทยที่จะมีโอกาสในเรื่องของการแข่งขันกรีฑาประเภทลานต่อไปในอนาคตนะครับ แน่นอนนะครับว่าในพันธมิตรหรือ partner ที่เราเข้ามาครั้งนี้ในส่วนของภาครัฐนะครับ เราได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งทั้งจากทางจังหวัดนะครับ เรื่องของทางส่วนราชการกระทรวงการต่างประเทศ ที่อนุญาตให้นักกีฬาเข้ามาพร้อมทั้งการอำนวยความสะดวก และถึงแม้แต่ภาคเอกชนเองถึงแม้จะ ไม่มีเรื่องของ การเงินเข้ามาสมทบ แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่นะครับ อาจจะมีข้อจำกัดอย่างที่เหล่านี้บ้าง สำหรับภาคเอกชนที่เข้ามาก็มีหลายรูปแบบนะครับ ในเรื่องของถึงแม้เป็นตัวเงิน แต่ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกภาพลักษณ์ต่างๆที่เข้ามาช่วยนะครับ
ครับก็เชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับการแข่งขัน Golden Fly Series จะเกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทย และก็ในทวีปเอเชียด้วยนะครับเป็นความสนุกสนานนะครับว่าเราเคยจะดูการแข่งขันกรีฑาใน stadium ต้องเข้าไปในสนามกีฬาเท่านั้น แต่ครั้งนี้จะเป็นครั้งประวัติศาสตร์ที่เราเอาลู่ในการวิ่งนะครับที่จะ แข่งทั้งกรีฑาประเภทกระโดดไกล แล้วก็กระโดดค้ำขอนะครับมาอยู่ริมหาดเลยนะครับจะได้ดูกันเรียกว่า ringside หรือว่าดูใกล้ชิดสัมผัสกับนักกีฬาระดับโลกอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ชวนพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับที่อยากที่จะให้ลูกหลานนะครับได้เป็นนักกีฬาหรือว่าออกกำลังกายนะครับเป็นทางเลือกนะครับก็เชิญชวนนะครับให้พาลูกพาหลานมาดูด้วย แล้วเราก็มีโปรแกรมนะครับในการที่จะฝึกสอนเด็กๆน้องๆให้เป็นอนาคตนะครับเป็นนักกีฬาในอนาคตด้วยครับ
คุณผู้ชมสามารถรับชมการแข่งขันนะคะผ่านช่องทางออนไลน์ ซึ่งจะทำการถ่ายทอดสดในวันที่ 4 ธันวาคม ผ่านทาง Facebook นะคะ Golden Fly Series 2021 ภูเก็ตได้เลยนะคะ